แล้วก็คุณปัดฝุ่นถามมานะครับ พอดีว่าขอสอบถามครับทำดีท็อกซ์นะครับ แล้วคุมอาหารมาสักพักแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังมีอาการบวมนะครับ แล้วก็ปวดที่ข้อที่นิ้วอยู่นะครับ
บวมเนี่ยปวดที่ข้อที่นิ้วเนี่ยสักพักมันอยู่การอยู่อยู่ที่การอักเสบอยู่ครับเดี๋ยวมันมันลดการอักเสบได้เนี่ยอาการนี้จะหายไปถ้าพูดอาการบวมที่เท้าเนี่ย
ครับ อืม
พยายามเนี่ยเอาขาขึ้นแล้วก็ชันขึ้นถ้าเป็นบวมที่ขานะครับ แล้วก็พยายามนวด
ยกขานอนอืม
ยกขานอน
ครับ
นะครับหรือไม่หาอะไรเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการพันไล่น้ำเหลืองนะครับ
อืม อืม
หรือทำยังไงก็ได้เนี่ยลดเค็มลง
อืม
อย่ากินเค็มเยอะนะครับแล้วก็พยายามทานวิตามินซี
อืม อืม
วิตามินซีมันช่วยมันช่วยได้เยอะมากนะครับแล้วก็หาสมุนไพรเนี่ยซึ่งมาช่วยเกี่ยวเรื่องการขับน้ำนะครับ สมุนไพรที่ช่วยในการขับให้ไตทำงานได้ดีขับน้ำได้ดีเนี่ย
ครับ
มันมีเยอะแยะหมดเลยอย่างอย่างผมเนี่ยที่ผมจะใช้เนี่ยผมใช้แกนสับปะรดก็ได้แกนสับปะรดก็จะช่วยได้เยอะนะครับในการไล่น้ำในร่างกายออกไปหญ้าคามายาล่าเอามาต้มดื่มนี่ก็ช่วยได้
ครับ
นะครับเก๊กฮวยนี่ก็ช่วยได้นะครับ หรือเอากระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแดงมาต้มกับพุทราจีนแล้วมาดื่มไม่ใส่น้ำตาลนะครับก็ช่วยได้พวกนี้ก็จะช่วยขับของเสียออกไปจากร่างกายลดอาการอักเสบลดอาการบวมได้ได้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ
อืม นะครับ
ผมอยากบอกน้องว่า ถ้ามันอักเสบขึ้นมาตอนนี้มันจะดีเรื่อยๆเดี๋ยวมันค่อยๆลดลงไปครับ
แต่ถ้าทานตัว Ze-Oil มันช่วยลดการอักเสบโอเมก้าสามไปทางหนึ่งได้ไหมฮะ
สังเกตอาหารสังเกตอาหาร ครับ ใช่ครับช่วยได้อย่าง Ze-Oil วิตามินซีภูคานี่ช่วยได้หมดเลยช่วยได้หมดเลยนะครับอืม
อืม นะครับ